แจกทริคนะคะขนคิ้วอุย ปัดแล้วมันจะตั้งๆมีความแบบคิ้วอุยคิ้วฟูนะคะแล้วก็สามารถบำรุงขนตาได้ด้วยนี่เลยตัวนี้ เมจิกเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งเขามีชื่อเต็มๆด้วยนะแต่แบบขี้เกียจเรียกก็เรียกแบบนี้ไปเลยเนาะแล้วมันดีจริงอันนี้เดี๋ยวใช้ให้ดู
มีสารสกัดจากอัญชัน รากชะเอม แล้วก็ผักบุ้ง ช่วยบำรุงให้เส้นขนของเราเนี่ยมีความยาวขึ้น แล้วก็ดูหนาขึ้นด้วยนะคะ เหมาะกับคนคิ้วบาง อยากให้ขนคิ้วหนาขึ้น อยากให้ขนตายาวขึ้น ต่อขนตาแล้วอยากบำรุงให้ขนตาแข็งแรง ต้องลองตัวนี้จ้ะ
ไปจัดกันได้นะคะราคาเนี่ยซองละ69 บาทแล้วมีขายหลายที่มาก 7-Eleven Lotus มี Eveandboy Lazada Shopee เรียกได้ว่าแทบจะทั่วสารทิศนะคะสะดวกทางไหนก็จัดทางนั้นเลยจ้า